ขยันกันเชียวนะ
ครับ ผมอยากใช้เวลาที่ฝึกงานนี้เรียนรู้ให้มากที่สุดครับ
เออผมก็ขยันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านหนังสือให้ฟัง การสื่อสารและระบบโทรคมนาคมในโลกปัจจุบัน ได้กลายเป็นช่องทางและเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การค้า การลงทุน ความมั่นคง คุณภาพชีวิต ไม่เว้นแม้แต่การให้ความบันเทิงครับ
เอ่อ รบกวนพี่ผู้เชี่ยวชาญช่วยอธิบายขยายความให้หน่อยได้ไหมครับพี่
ก็คือในโลกปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในแวดวงใด ข่าวสารที่ครบถ้วนรวดเร็ว ย่อมจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญยิ่ง ต่อการตัดสินใจให้เกิดการพัฒนาที่ทันสมัย หรือแม้แต่การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างถูกจุดและทันท่วงที
อย่างที่พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พวกเราได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ยกตัวอย่างนะ อย่างหมู่บ้านยากจนแห่งหนึ่งในแอฟริกาเนี่ยที่ไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำประปา แต่ว่าพวกเขาก็ยังสามารถใช้ระบบโทรคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต หรือทีวีผ่านดาวเทียม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นจากโลกภายนอก เข้ามาใช้ในการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนกระจายข่าวต่อไปอย่างชาวบ้านทุกคนให้ได้รับรู้
สุดยอดเลยนะ ต่อให้อยู่ไกลหรือทุรกันดารแค่ไหน ระบบโทรคมนาคมช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารข้อมูลความรู้ถึงกันได้ และนำมาซึ่งการพัฒนาในที่สุด
นั่นเพราะว่าการสื่อสารช่วยนำพาความรู้ ยกตัวอย่างนะ อย่างเกษตรกรที่ต้องรับมือกับภัยธรรมชาติ หรือศัตรูพืช หากมีระบบการโทรคมนาคมสื่อสารที่ดี ก็ย่อมจะช่วยกระจายข่าว เตือนให้พวกเขารับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือศึกษาวิธีป้องกันได้ทัน
ซึ่งก็จะช่วยแก้ร้ายให้เป็นดีได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ข่าวสารที่ทันสมัยถูกต้องเนี่ยย่อมจะช่วยบรรเทาให้ปัญหาใหญ่ๆ กลายเป็นปัญหาที่เล็กลงได้ เช่น เมื่อมีคนป่วยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลแพทย์ กทช ก็ได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้มีระบบโทรคมนาคม เพื่อให้สามารถใช้ติดต่อกับแพทย์ ช่วยดูแลพยาบาลคนป่วยให้ถูกวิธีพ้นจากโรคภัยได้มาแล้วเป็นต้น
ยิ่งในสภาวะที่เราควรช่วยกันประหยัดพลังงาน ระบบโทรคมนาคมในรูปแบบต่างๆ ยังช่วยให้เราไม่ต้องเดินทางไกล โดยที่ไม่จำเป็นอีกด้วยนะ ช่วยให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานที่สำคัญได้อีกทางหนึ่งด้วย
จริงๆด้วยสินะ แค่การโทรคมนาคมที่ดีเนี่ย ก็จะช่วยให้ทุกอย่างในชีวิตของพวกเราเนี่ย สะดวกง่ายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ขนาดเนี้ย แทบคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย อืม
ความสำคัญของการสื่อสารใกล้ตัวกว่าที่คิดนะจ๊ะ
ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราที่สุด เช่น สถาบันครอบครัว คุณพ่อที่ขยันทำงานเพื่อครอบครัว ต้องเดินทางไกลเป็นประจำ แต่ถ้ามีระบบโทรคมนาคมที่ดี สามารถติดต่อสื่อสารกับครอบครัวได้ตลอดเวลา ทำให้เราทราบข่าวคราวกัน และรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มีความสุขได้
เรียกได้ว่าการสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญแทรกไปทุกระดับและทุกส่วนในสังคมก็ว่าได้เนาะ สุดยอดจริง
คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช มุ่งมั่นเลือกสรรและสนับสนุนให้คนไทยมีระบบโทรคมนาคมตลอดจนการบริการที่ดีที่สุดเสมอ